สวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะก็อยู่ผมไปแล้วนะครับเอกนะวันนี้มาพบกับการรีวิว skin เจ้าตัวของอเลสเตอร์นะแต่มีกิจกรรมอัปเดตมานะวงแหวนวัยรุ่นวัยจีนนะเพียงสามสิบคูปองนะครับพบกับ skin มากมายสะสมหลอดทดลองเพื่อแลกรางวัลในร้านค้านะวันที่สามสิบพฤษภาคมถึงวันที่ห้ามิถุนายนนะครับก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะส่วนผมก็แอบไปสุ่มมาสองครั้งห้าสิบคูปองเอ้ยห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบคูปองเลยสองครั้งห้าสิบคัมภีร์พูดผิดนี่นะผมก็ไปสุ่มมาผมจะได้ประมาณสิบสี่เหรียญแลกอะไรได้บ้างก็จะมีส่วนของคาเฟนี่ยอนแล้วก็เจ้าตัวของอีชานะครับส่วนตัวผมมองว่าอยากได้ยอนนะก็กดแลกยอนไปเลยนะอ่า
สุริยาจะกำราบความมืดมิด
เอฟเฟกต์เสียงน่าจะเดิมๆแต่เอฟเฟกต์ skill สวยอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ skin นี้นะ skin นักเรียนนะครับก็เดี๋ยวไปดู artwork เจ้าตัวของอเลสเตอร์กันนะ
จงยอมรับชะตากรรมที่ข้ามอบให้ซะ
artwork ก็จะประมาณนี้นะผมกดใช้บัตรเช่าเจ็ดวันไปนะก็ค่อนข้างสวยเลยนะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับอ่าค่อนข้างสวยเหมือนกระทิงเลยทิงดุไอ้น้องเป็น skin เนื้อเรื่องนะต่อจาก skin เนื้อเรื่องของดาวินนะนานมากกว่าจะทำแฮกเกอร์ต่อผมรอนานเหมือนกันก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าแล้วก็ดูอันนี้คือรูป artwork นะไปอันนี้ผมจับครับเยี่ยมครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
เล่นไม่ถนัดเพราะมันไม่มีเคสครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้ใส่เคส
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เหมือนกับว่าปุ่มเคสมันจะพังของฝั่งกดไอเขาเรียกว่าปรับเสียงลดเสียงอะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อืมปวดหัวนะจริง
กำลังไป
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
นาทีที่สี่เนี่ยเราจะตัดช่วงนี้ออกมาถึงเข้ามานาตาย่าอยู่ขวานะครับเมื่อกี้เราเห็นในแมปนะเราจะชมเขาทุกครั้งนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถือว่าให้กำลังใจกัน
Tower has been destroyed.
ถึงแม้ในใจด่าไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะไม่ถึงครับ skill มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเป็นบ้าเลย
You have defeated an enemy.
แอคกิงกิง
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
offlane ผมตึงมากครับ offlane ทาร่าน่ารักปะเออน่ารัก
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้
An ally has been defeated.
จงอย่ากระพริบ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
เขากับผมก็หลายรอบแล้วเหมือนกันครับผมก็ต้องจัดให้เขาหน่อยบ้างปะอืม
ต้องการกำลังเสริม
หนูน่าเอา skill หนึ่งมาตี creep ลูกไปตีนกทันไหมทันอยู่
Your team has destroyed a tower.
กับความว่างเปล่าซะ
ฮายาติ
กันบ้านกันบ้าน
ฝากดูแลป้อมด้วย
กันบ้านผมกด ulti รอๆเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยืนทำอะไรหรอครับ
Defeated.
ยืนทำอะไรหรอครับอืมจะตาย
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะจงอย่ากระพริบตา
อะไร
Team has destroyed a tower.
อะไร
Ultimate.
ทำมาเยอะเหรอหืม
Get ready,
โอ้โห
ถูกโจมตี
ผมตายแน่เลยว่ะคือทรงแล้วโอ้โหผมวางไกลไปว่ะ
Double kill.
อ๋อฟาเรนก็เล่นบนครับดีครับดีดีซับเล่นเราเล่นดีครับสภาพดูครับดูมันเล่นมันออกสามเหลี่ยมนะออร่า buff ครับออร่า buff นี่ดีอย่างหนึ่งนะถ้ายืนใกล้เพื่อนแล้วจะเพื่อนจะได้ buff ใช่ครับ
เคลียร์ครีปเลนมังกรที
กันเวทเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่น้อยน้อยกว่ากายภาพ
Ultimate.
แต่ก็โอเคนะถ้ายืนใกล้อ่ะ
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
ช่วยด้วยฝากดูแลป้อมด้วย
ช่วยตัวเองไปก่อนครับถ้ามีอารมณ์ก็ช่วยตัวเองไปก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การกับเจ้ายังไง
Your team has destroyed a tower.
ฟิกไหมครับผมมีนะฟิกเนี่ย
เจ้าจะไม่มีวันจุดจบกำลังเรียกหาเจ้า
Onslaught.
ผมก็ตึงอยู่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเขาวางดักเป็นด้วยนะทุกคนทำไปเล่นไปกับความว่างเปล่าซะตอนนี้ผมเชียร์ทาร่าอย่างเดียวเลยจริง
An ally has been defeated.
ๆทาร่าผมตายแล้ว
Shut down.
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
อาจจะ อุ้ยโดนไหมอ่ะอุ้ยโดนอุ้ยจะตายนะ
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใที่ข้าถักทอไว้
สุ่มสุ่ม อยู่ปะ ไม่รู้อะสุ่มไปก่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย
ผมกันวนให้แล้วก็เดิน เฮ้ยกันกลางให้ผมหน่อยดิเฮ้ยผมเคลียร์บนอะ เฮ้ยผมติ๊กไปแล้วนะเฮ้ย
ถูกโจมตี
เออไม่กันหรอ อย่านะ อะไรอะไร ไม่มีสแต็กเล่นนะ อย่านะอย่านะผมเอาในบ้านนะผมบอกก่อนนะ <laughs> ผมเอาในบ้านนะ ตาย
Enemy has been defeated.
ผมไม่รู้แบทแมนอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ เมื่อกี้ เฮ้ย อะไรอะ โดนนะ ตายนะ อืมตายนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
นาคอสสุดมากครับ
Triple kill.
สวยลูก
สวย
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เขาไม่มีสแต็กนะครับเมื่อกี้ผมก็เลยไม่เข้าเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ที่ปกติก็พอแล้วหนุ่ม
Double kill. You have defeated an enemy.
แค่หนุ่มอะ โชคอยู่ข้าง ข้า รอบนี้ออกบูมสติ๊กก็ได้นะ ฝั่งนู้นก็ได้อยู่
กำลังกลับไปกันบ้าน
ถ้าสมมุติว่าเราเจอ ในส่วนของมันชื่อว่าอะไรนะ
ถอย
มุลาดเหรอ ผม
ถอย
โหตึงเกินพ่อหนุ่มเราลืมดิสแท็บนะครับไม่ต้องดิสก็ได้เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไม่ทันนะ
An enemy has been defeated.
ผมดูเพื่อนอยู่ เฮ้ย เกินไปเป้า
Double kill.
เกินไปเป้าพลิกเลยเหรอ เอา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 ผมก่อนนะผมบอกก่อนนะผมเอาจริงนะ ได้นะได้นะ ตาย
You have defeated an enemy.
ไม่ ไม่
You have been defeated.
ข้าก็ไม่รอดเหรอเนี่ย
สุดยอด
โชคชะตาอยู่ในกำมือข้า อย่างนี้ป่ะ ผมตึงไหมผมว่าผมตึงอยู่นะ เฮ้ยแบทแมนมา
An enemy has been defeated.
กันคิริหน่อย
ช่วยดู
ทีรี
ช่วยดู
ทารา
ฮาร่า
เรียบร้อยที ริกูขึ้นสวรรค์ไปละ
Ally has been defeated.
เฮ้ยมันจะตายแล้วนะ เฮ้ยเห็นไหมนะ นาคอสน่าจะฟันได้ปะอืม
Onslaught.
ออกอะไรดี อาโกนี่ไหม
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ผมอยากรอเขาแบบมาล้วงแผงหลังอะ
Bloodbath.
น่าจะ work อยู่นะ
An enemy has been defeated.
ไม่มีที่ให้ซ่อนหรอก
มันต้องวิ่งมาทุกคน ใช่ อะไรเหรอ อะไรเหรอเอาเอาเอาผมเอาคุณนะ ผมบอกก่อนนะ ตายนะครับ ตายนะครับ มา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 
มาเริ่มการแสดง
Holy Dragon has been defeated.
ผมไม่รู้ว่าแบทแมนเขาอยู่ไหนอะสิ อ๋อ อยู่นู่น เราเล่นได้นะตรงนี้ จริงๆเราวางหนึ่งดักก็ได้นะ จังหวะเมื่อกี้ ออกครับ แบทแมนอยู่ลึกสุดเลยนะ เราต้องรีเฟกไว้ก่อนนะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
Destroyed a tower.
เอาบ้านก่อนก็ได้
Your team has destroyed a tower.
รอจับนะ
แตกหมดแล้ว
โดน
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
ก็จบเกมไปเป็นที่สวยงามสำหรับ Aleister Mid Lane นะ ตอนนี้ก็ค่อนข้าง very good เลยล่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นนะ ผมออกของเจ้าตัวของเอ่อรีมานาสร้อยรีมานามานะ ถ้าคำนวณถ้าคำนวณเมื่อกี้น่าจะลด cooldown เกิน จะต้องตัดรองเท้าลด cooldown ออกครับ ใช่ เอ็ม วี พี ได้แก่ นาคอสนั่นเองนะอ่าเป็นนาคอส skin อีโวนั่นเองนะ ก็กดไลค์ทุกคนนะครับ เขาเล่นค่อนข้างดีกันนะ อ่า แล้วอยู่กับทีริบ่อยเพราะว่านั่นแหละ อย่างว่าแหละ ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการเล่นนะ ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่า จริงๆที่เราบิว Agony กับ Boomstick ผมกลัวว่าสมมุติบางจังหวะเราใช้ Boomstick ไปแล้วแล้วมัน cooldown อยู่ ใช้ใช้ passive Agony เผาไปเรื่อยๆดีกว่า combo กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ stack ระเบิดอะครับอ่าก็ประมาณนี้นะ
เราจะฝ่าวงล้อแห่งโชคชะตาไปด้วยกัน
ก็เจ้าตัวของ Aleister Golden Presage ก็ อืม จะพูดยังไงดี ก็ค่อนข้างสวยมาก ถ้าอวยก็สวยกว่า Lindis เพราะว่ามันอยู่ในระดับเลเวลหกสิบนะครับ อืม ก็เท่ดีนะ แบบ cybercore ดี cyberpunk ดีนะ อ่า ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการรีวิวนะ คือที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็คือซ่อมแบต คือรอของนานมาก กว่า กว่าร้านจะเอามา ก็นั่นแหละ โทษเจ้าของร้าน โทษเจ้าของร้านไม่ได้รู้จักกันนะครับ อ่า รู้จักกัน ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการรีวิวคลิปนะ ก็ชอบกดไลค์ด้วย ชอบกดแชร์ กด Subscribe จับเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ผมมีสกิน Aleister ครบทุกสกินนะ นี่ไม่เชื่อดู ไง สวยปะ อวด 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 แล้วเจอกัน จะเนบัตตะเน